ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งคุณคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาสว.คำนูณ
ค่ะ
ได้โพสต์ใน Facebook ของคุณคำนูนเอง แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องที่ฮุนมาเน็ตจะบินมาคุยกับนายกเศรษฐา
7 กุมภานี้
หนึ่งในหลายๆเรื่องที่สองผู้ยิ่งใหญ่จะคุยกันที่สองผู้นำจะคุยกันก็คือเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
ที่ยังไม่ตกลงกันใช่
มันมีพื้นที่ในทะเลในอ่าวไทยอยู่จุดหนึ่ง ที่ไทยก็อ้างสิทธิ์ กัมพูชาก็อ้างสิทธิ์
ต่างฝ่ายต่างอ้าง
เราเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพราะต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์และก็ไอ้ที่อ้างสิทธิ์มันอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันโอเค
ค่ะ ยังไม่มีบทสรุป
รับทราบกันตามนี้นะครับ
ยังไม่มีบทสรุป
นัยยะของมันไม่ใช่แค่เส้นเขตแดนทางทะเลระหว่างสองประเทศเท่านั้น ยังมีนัยยะที่มากไปกว่านั้นอีกเพราะบังเอิญเนี่ยใต้ทะเลบริเวณนั้นน่ะ
หัวใจของมัน
มันมีแก๊สมันมีน้ำมัน
นั่นแหละ
ไทยก็อยากจะขุดมันขึ้นมาหาประโยชน์เขมรก็อยากจะขุดขึ้นมาหาประโยชน์ ในสถานการณ์ประเทศที่เป็นอย่างนี้นะครับ จะทำอย่างไรล่ะ จะทำอย่างไรล่ะ
ก็คุยกันมานานแล้วยังไม่มีข้อยุติสักที
จะทำอย่างไรล่ะ ทีนี้สองผู้ยิ่งใหญ่เขาจะหาข้อยุติกันเขาจะคุยกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล มันก็เป็นเรื่องที่ดีนี่ คุณคำนูนห่วงอะไรคุณคำนูนก็โพสต์ใน Facebook ว่าไอ้ที่เป็นห่วงห่วงว่า ฝ่ายไทยจะงัดเอา MOU
2544
44 ขึ้นมาเป็นหลัก
กรอบแนวทาง
หรือเป็นกรอบหรือเป็นแนวทางในการที่จะเจรจากับฮุนมาเน็ต
กรอบในการเจรจารอบนี้ ใช่
ซึ่งคุณคำนูนแกก็วิจารณ์ว่าเฮ้ย สาระใน MOU ที่ทำขึ้นเมื่อสมัยคุณทักษิณ 2544 มันน่ากลัวนะมันจะนำไปสู่การเสียดินแดนมันจะอะไรต้องมีอะไรประมาณนั้น
เราจะเสียเปรียบอะถ้าพูดง่ายๆ
ก็ควรจะเจรจา บนเงื่อนไขที่ต้องไม่มี MOU 44เนี่ยโอเค
MOU 2544 ใช่
จากตรงนั้นนั่นเองเราจึงขอสัมภาษณ์ขอสนทนากับคุณนพดลปัทมะอดีตรมว.ต่างประเทศ
เมื่อวาน ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
วันนี้เป็นประธานกรรมาธิการต่างประเทศของสภาผู้แทน
ถูกต้อง
คุณนพดลก็บอกว่าที่จริงนะ MOU 44 ไม่น่ากลัวอะไรเลย ว่ากันไปแล้วนะ MOU 44 สาระของมันมีแค่2ประเด็น ว่ากันด้วยเรื่อง กลไกและว่ากันด้วยเรื่องกระบวนการในการที่จะเจรจากันเพื่อหาข้อยุติในพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
ทีนี้ หมาแก่อาจจะปากเปราะไปหน่อย หมาแก่ก็บอกว่าฟังดูมันก็ดีนี่
ฟังดูไง
มันเป็นแค่ MOU ที่วางในเรื่องของกลไกและกระบวนการที่จะเจรจากัน ในประเด็นพื้นที่ทับซ้อนมันก็ดีนี่มันก็ต้องขึ้นมันต้องนับหนึ่งจากตรงนี้จะตกลงกันเรื่องกลไกตกลงกันเรื่องกระบวนการในการที่จะเจรจาหาข้อยุติกันมันก็ดี
ค่ะ มันจะได้เดินไปเร็วขึ้น
และผมก็ถามย้ำเราก็ถามย้ำคุณนพดลคุณนพดลยืนยันนะว่าใน MOU 44 ไม่ได้มีข้อตกลงเรื่องแบ่งดินแดน
อืม
ไม่ได้มีข้อตกลงเรื่องอะไรต่อมีอะไรที่นำไปสู่การเสียดินแดน
เออ
คุณนพดลก็ยืนยันอีกไม่มี
ยังปรับเปลี่ยนได้ตรงนั้นเป็นแค่กรอบยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อืม
พูดกันแค่กลไกพูดกันแค่กระบวนการที่จะคุยกันอย่างไรก็แค่นั้นเอง
อืม
ผมก็ ปากสุนัขโพล่งไปคำหนึ่งเอ๊ะฟังดูอย่างนี้ก็เกิดคำถามก็เกิดฉงนแล้วสว.คำนูณแกกลัวอะไรกับการที่จะหยิบฉวยเอา
ค่ะ
MOU 44 มาเป็นกรอบในการคิกออฟกลับมาคุยกับเขมรเข้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มา ปัดฝุ่นคุยรอบนี้ ในการคุย ค่ะ
โอเคต่อไปนี้คุณคำนูณบอกขอใช้สิทธิพาดพิงขออธิบายความ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ดีนะเราก็จะได้ฟังด้วยเหตุผลของคุณคำนูณคืออะไรอย่างไร
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
คุณคำนูณสิทธิสมานค่ะสมาชิกวุฒิสภานะคะสวัสดีค่ะคุณคำนูณคะ
สวัสดีครับคุณคำนูณ
ขอคุยเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับเชิญเลยเชิญเลยคุณ
จะได้อธิบาย
คำนูณเปิดรอบเลยเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณดนัยคุณอมรรัตน์นะครับที่หยิบประเด็นนี้มา
ครับ ครับ
พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ขอบคุณคุณนพดลปัทมะด้วยนะครับก็
ครับ ครับ
ให้ความกระจ่างได้พอสมควร
ครับ
ค่ะ
คือผมไม่เคยกล่าวหาว่า MOU 2544 เนี่ยจะทำให้ไทยเสียดินแดนในทันทีหรืออย่างไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า MOU 2544 เนี่ยมันเป็นกรอบในการเจรจา
ครับ
นะครับสิ่งที่ผมกลัวถามผมว่ากลัวอะไรเนี่ย
ครับ
ค่ะคืออะไร
ผมกลัวว่าจะเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดครับ
ครับ
ค่ะ
เม็ดแรก
พอ
ยัง
ผิด
กลัดกระดุมเม็ดแรก
ไงคะอธิบาย
ผิด กลัดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยมันจะทำให้ ผลของการเจรจาเนี่ย มันไม่สำเร็จ
ครับ
และมันก็อาจจะสร้างความเสียหายได้ในอนาคตไม่ใช่ในปัจจุบันนะครับ
เจรจาไม่สำเร็จแล้วจะเสียหาย
ค่ะ
ครับผมอยากให้ทางรายการเอาแผนที่ท้าย MOU ขึ้นมานะครับ
โอเคแผนที่
แผนที่
อธิบาย
ท้าย MOU ขาวดำเอาขึ้นจอเลยนะฮะ
ครับ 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 คืออยากจะบอกว่า ไอ้รูปแบบการเจรจาแบบนี้เนี่ยนะครับที่ไปตกลงกันเนี่ย
ค่ะ
ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่พูดด้วยถ้อยคำง่ายๆว่าเป็น
อืม
ครับ
3ล็อกแล้วก็2เสี่ยง
ครับ
3ล็อกแล้วก็2เสี่ยง
ค่ะ
ล็อกที่ 1เนี่ยนะครับคงต้องดูแผนที่นะครับ
ครับ
ล็อกที่1เนี่ยนะครับก็คือว่า เราไปล็อกตัวแบบการเจรจาไว้ที่ แบ่งประโยชน์
มา
ข้างล่าง แบ่งเขตแดนข้างบน
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำไปพร้อมกันอย่างชนิดที่จะ
อืม
แบ่งแยกจากกันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ ทั้งนี้เนี่ยโดยใช้เส้น ละติจูดที่ 11 องศาเหนือ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นจุดแบ่งข้างล่างกับข้างบน
ครับ
ค่ะ
นะครับข้างล่างก็คือในแผนที่เนี่ยครับในพื้นที่สีขาวเนี่ย
ครับ
16,000 ตารางกิโลเมตรข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
16,000
จะไม่ใช่การเจรจาเขตแดน
อืม
ค่ะ
จะเป็นการเจรจาแบ่งผลประโยชน์ในเขตพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า
พื้นที่ทับซ้อน
JDA
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนข้างบนพื้นที่ตารางสีดำนั้นน่ะ
ครับ
จะเป็นพื้นที่ สำหรับเจรจาเขตแดน
เจรจาเขตแดน
นะครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือล็อกที่หนึ่งที่ล็อกไว้ก็คือต้องทำสองอย่างไปพร้อมกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ตามแต่ที่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราเจรจาแต่เรื่องแบ่งปันทรัพยากรปิโตรเลียม
ครับ
ใต้ทะเลเนี่ยนะครับไม่มีการเจรจาเรื่องเขตแดน
ครับ
ผิดครับเมื่อวานคุณนพดลปัทมะก็ยืนยันชัดเจน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องทำไปพร้อมกันอย่างชนิดที่จะแบ่งแยกจากกันไม่ได้
ครับ
อืม
นะครับอันนี้เข้าใจนะครับประเด็น
อืม ครับ
ค่ะ
ที่หนึ่ง
ต้องไปด้วย
โอเค
ซึ่งมันก็ยากครับ
กันคู่กัน
มันก็ยากครับเพราะว่า ไอ้เส้นสองเส้นที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เส้นของกัมพูชาคือเส้นข้างบนประกาศเมื่อปี 2515 นะครับ
ครับ
มันเป็นเส้นที่ ทุกฝ่ายก็ยอมรับครับมันไม่มีหลักกฎหมายระหว่างประเทศยอมรับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเป็นเส้นที่ลากผ่านเกาะกูดถ้าสังเกตในจอทีวีเนี่ยนะครับ
ค่ะ มุม
ครับ
เขาก็ลากผ่านมาแล้วก็มีติ่งเป็นกระป๋อกหน่อยนั่นคืออ้อมเกาะกูดมานิดหนึ่ง
เกาะกูด ค่ะ
แล้วก็ผ่ามา
ครับ
ค่ะ
อืม
ในขณะที่เส้นของไทยประกาศ 2516 เนี่ยนะครับก็คือเส้นทางขวามือ
ครับ
ลากจากเขตที่ 73 เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ตรงลงทะเลเนี่ยตรงจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดของไทย
อืม
ครับ
กับเกาะกงของกัมพูชานั่นแหละครับเป็นเส้นของไทย
อืม
ค่ะ
แต่เส้นของกัมพูชาเนี่ยลากจากเขตที่ 73 หลักเขตที่ 73 เนี่ย
อืม
ครับ
ผ่า เกาะกูดออกมาซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการไม่เคารพอธิปไตยของ
ครับ อืม
แผ่นดินไทยเพราะว่า
พื้นที่เกาะกูดอืม
เกาะเนี่ยก็เสมือนเป็นแผ่นดินเหมือนกันต้องมีทะเลอาณาเขตต้องมีเขตต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ อืม
ล็อกที่2คืออะไรครับ ก็คือไปล็อกว่าพื้นที่ JDA เขตพัฒนาร่วมเนี่ยครับคือพื้นที่สีขาวข้างล่าง
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะเจรจาเป็นอย่างอื่นก็อาจจะขยับได้นิดหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอไปล็อกอย่างนี้เนี่ยถามว่าไอ้เขตพื้นที่ JDA ที่จะเจรจากันเนี่ยมันมาจากไหนครับ
ครับ
มันก็มาจากเส้น ไหล่ทวีปของกัมพูชาใช่ไหมครับ
ครับใช่
เส้นข้างบนเนี่ยจากหลักเขตที่ 73 ผ่านเกาะกูดแล้วก็มากลางอ่าวไทยบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็
ครับ ครับ
วกลงทิศใต้ขนานกับแผ่นดินกัมพูชา
ครับ
อันนี้ครับก็คือไปล็อกไว้เป็นเขตพื้นที่ JDA
ครับ
นี่คือล็อกที่2นะครับ
อืม
ล็อกที่3ก็คือว่า ไปล็อกการเจรจาแบ่งเขตแดนทางทะเลไว้เฉพาะข้างบน
ครับ
ข้างบนในที่นี้ก็คือข้างบนเส้น 11 องศาเหนือละติจูดนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ไอ้การ3ล็อกเนี่ยผมเห็นว่า มันจะทำให้การเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ยาก
หนึ่งสองสาม
ครับ
ออกผลออกมาได้ยากแม้ทั้งสองประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งสองประเทศเนี่ยมีเจตนารมณ์ตรงกันที่ ยังไม่อยากจะพูดเรื่องเขตแดน
ครับ
แต่อยากจะเอาทรัพยากรปิโตรเลียมเนี่ยขึ้นมาใช้ขึ้นมาแบ่งปันกัน การเจรจาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี
ครับ
2544 เนี่ย คืบหน้าไปมาก เฉพาะเรื่อง แบ่งประโยชน์ใต้เส้น 11 ลงมา
ครับ
แต่ว่าเรื่องแบ่งเขตแดนเนี่ยเหนือเส้น
ค่ะ
11 เนี่ยนะครับ ความคืบหน้าเนี่ย ผมเข้าใจว่าน้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเดินตามตัวแบบนี้ต่อไปเนี่ย
อืม
ผมก็เกรงว่ามันจะ เป็นไปได้ยากเพราะคุณดนัยคุณอมรรัตน์อย่าลืมนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เมื่อเราประกาศเส้นเขตแดนเส้นเขตไหลทวีปออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
การจะไปเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผู้นำจะตกลงกันเฉยๆมันเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนคำนึงถึงความเชื่อของประชาชน
ครับ ครับ
และยังต้องมีกระบวนการที่อย่างของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ต้องผ่านรัฐสภาอีก
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมจึงเห็นว่าถ้าเราหวังจะใช้ทรัพยากรปิโตรเลียมในทะเลโดยเร็วนะครับ
ครับ
ใช้ตัวแบบการเจรจาแบบนี้เนี่ย มันมีล็อกถึง3ล็อกเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ คราวนี้เสี่ยงสองเสี่ยงนี่คืออะไรบ้างครับ
ครับ
ก็คงต้องดูแผนที่อีกนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
เสี่ยงที่หนึ่งก็คือเอาเฉพาะเรื่องผลประโยชน์สมมติว่าตกลงกันได้เนี่ยนะ
ครับ
มันก็เสี่ยงที่จะเสียประโยชน์ที่ควรจะเป็น ของเราคือของประเทศไทยเนี่ย
อืม
มากกว่าตัวแบบที่ไปเจรจา
ครับ
เพราะตัวแบบที่ไปเจรจาเนี่ยนะครับมันถูกล็อกเขต JDA ไว้
อืม
โดยเรามายอมรับเส้นทางซ้ายมือก็คือทางทิศตะวันตกเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเป็นเส้นเขตแดนเส้นเขตไหลทวีปที่กัมพูชาประกาศออกมาแต่เฉพาะส่วนล่างเท่านั้น
ครับ
นี่คือเสี่ยง ที่หนึ่งนะครับเสี่ยงที่สองก็คือว่า
อืม ครับ
เสี่ยงที่จะ เสีย เขตแดนทางทะเลในอนาคตรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
หากมีการเจรจากันอีกเนี่ย เพราะเสมือนว่าเราซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขาในวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
อืมอืม
เราไม่ได้ยอมรับ เส้น 2515 ของกัมพูชาก็จริง
ครับ
ในฐานะเส้นเขตไหลทวีปที่ถูกต้องเนี่ยนะ
ครับ
แต่เราก็เสมือนไปยอมรับการมีอยู่การคงอยู่เขียนแผนผังเอาไว้
อืม โอเค
แล้วเราก็ไปยอมรับมันเป็น เส้นประกอบรูปพรรณสันฐานของเขตแบ่งผลประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
ถ้ามีกรณีพิพาทขึ้นมาในอนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานหรือมีการเจรจากันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เสี่ยงต่อกรณีที่เราจะเสียเปรียบในการเจรจานั้นหรือไม่
โอเคโอเค
อืม
คือผมเอาง่ายๆจากการอภิปรายจากการอธิบายแผนที่อันเดียวเนี่ยนะครับมัน
โอเค ครับ
หนึ่งมันเป็นเรื่องล็อกถึง3ชั้น
ครับ
มันทำให้การ เจรจาเนี่ย เดินหน้าไปไม่ใช่ง่าย
โอเคโอเค
สองเนี่ย มันเสี่ยงถึงสองเรื่อง ทีนี้ ผมไม่ได้คัดค้านการเจรจานะครับ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนครับ
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยควรจะพูดคุยกัน
อืม
ครับ
แต่ควรเอาปัญหาเอาความขัดแย้งข้อขัดแย้งทุกอย่างเนี่ย มาไว้บนโต๊ะเจรจา แล้วก็พูดคุยกันโดยไม่ต้องไปตั้งกรอบไว้ล่วงหน้าว่าเราเจรจากันแบบไหน
ครับ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เราถูกกรอบบีบแล้วคือเจรจาเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องเจรจาเรื่องเขตแดนด้วย
ครับ ครับ
เจรจาเรื่องเขตแดนทางทะเลเนี่ยทำไมไปเจรจาเฉพาะส่วนบนล่ะไม่เจรจาส่วนล่างด้วยทั้งที่มันเส้นเดียวกันน่ะ
ครับ ครับ
เส้นข้างล่างเนี่ยนะที่ประกอบเป็น เขต JDA เนี่ยนะมันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าครับมันก็มาจากเส้นข้างบนที่ลากผ่านเกาะกูดแล้ววกลงใต้ลงมา
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ยอมรับเส้นข้างบนแล้วไฉนมายอมรับเส้นข้างล่าง
ครับ
อืม
อันนี้ผมว่ามันจะเป็นปัญหา
โอเค
ทีนี้ทำไมเราไม่เจรจาในลักษณะที่เหมือนเจรจากับมาเลเซีย
ครับ
ค่ะ
เหมือนเจรจากับ เวียดนามหรือเหมือนที่กัมพูชาเขาเจรจากับเวียดนาม
ครับ
ก็คือยังไม่ต้องไปเขียน MOU ว่าเจรจากันในรูปแบบไหน
ครับ
แต่เอาข้อขัดแย้งทั้งหมดมากองและที่สำคัญก็คือเราต้องตกลงเส้น
อืม
เขตไหล่ทวีปที่ยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายให้มากที่สุดเสียก่อน
ครับ
แล้วถ้ายังมีจุดเหลื่อมกันประการใดไอ้จุดเหลื่อมประการนั้นแหละครับมันจะเป็นเขต JDA ที่สามารถตกลง
โอเค
พัฒนาแบ่งปันผลประโยชน์กันได้
โอเค
ค่ะใช้ประโยชน์ร่วมกันอืม
โอเคชัดเจนชัดเจนนี่ก็คือทิศทางในการที่จะกลับมา kick off คุยกันใหม่ เอาละครับกราบขอบคุณมากครับคุณคำนูณชัดเจนชัดเจน
ครับ ครับยินดีครับครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณคำนูณสิทธิสมานนะคะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาเกาะติดเรื่องนี้ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ เอ้ยเข้าท่านะ
ใช่
เอ้ยเข้าท่านะสว.คำนูณโอเคเข้าท่า
เพื่อไม่ให้เกิดผลที่จะเกิดแรงกระเพื่อมในระยะยาวไง
เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเข้าท่า
ค่ะ